อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้จะมาทานไอติมทุเรียนให้เพื่อนๆดูนะคะ แต่ไอติมทุเรียนนี้หน้าตาอาจจะต่างจากไอติมทุเรียนที่เคยเห็นทั่วๆไป เพราะว่าไอติมทุเรียนนี้มาเป็นรูปของทุเรียนเลยค่ะ มันคือแบบนี้ค่ะ นี่คือไอติมเลยนะคะ เป็นก้อนของไอติมทุเรียนเลย อันนี้จะเป็นไอติมทุเรียนรสหมอนทองนะคะ ถ้าใครสนใจก็ลองทำได้ เนี่ยค่ะ อันนี้เนื้อค่อนข้างจะแน่นนะคะ แล้วก็กลิ่นหอมมากตอนนี้ อันนี้มันจะผ่านการแช่ช่องแข็งนะคะ คือมันแข็งมากอะ แล้วมันก็เนื้อจะก็จะละเอียดแล้วก็เย็นเลย ไม่พูดแล้ว กินดีกว่าอืมอร่อยมาก เย็นแล้วก็ อืม ข้างในเคี้ยวเป็นเหมือน เป็นเหมือนเกล็ดน้ำแข็งรสทุเรียนนะคะ นี่นะคะ ไอติมทุเรียนของซะคือมัน มันอร่อยมาก มันอร่อยมากจริงๆ อากาศมันก็จะร้อนๆด้วย แล้วก็หน้านี้มันหน้าทุเรียนด้วยเนาะ คือเราก็เอาทุเรียนไปแช่แข็ง มันก็จะแข็งเลยอ่ะ แล้วก็คือไม่ต้องไปหาซื้อทุเรียน ไม่ต้องไปหาซื้อไอติม คือซื้อทุเรียนอย่างเดียว แล้วก็ได้ไอติมด้วยเลย อร่อยอืมเย็นชื่นใจ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่กว่าหน้า หืออร่อยอ่ะ แค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากกินไอติมทุเรียนแบบทุเรียนทุเรียน ก็หาทำเอานะคะ อืม อร่อย เย็นปาก อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ